เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม STARSEED Asnia Trigger กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับผมมี ห้า สิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ภายในตัวเกม STARSEED และผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เพิ่งรู้เมื่อวานนี้เอง จะประกอบด้วยอะไรกันบ้าง แต่ก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของหัวข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือตัวละครที่หมด Pick Up แล้วจะเข้าตู้ทันที ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกผมคิดว่าตัวเกมเนี่ยตัวละครตัวใดก็ตามครับที่หมดจากตู้ Pick Up แล้วเนี่ยมันจะต้องรอเวลาหนึ่งเดือนใช่ปะแต่เกมนี้มันไม่ใช่นะทุกคนก็คือหลังจากตู้ตัวละครจบไปนะครับที่เป็นแบบ Pick Up เนี่ยตัวเขาเนี่ยจะเข้ามาสู่ในตู้ถาวรเลยทันที และที่สำคัญครับไอใบเลือกตัวละครที่เพื่อนๆมีอยู่สะสมอยู่หรือแม้กระทั่งใบสุ่มตัวละครประจำธาตุต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถสุ่มเลือกรับหรือแม้กระทั่งการเลือกเอาตัวละครตัวนั้นเลยแบบง่ายๆเลยนะฮะซึ่งในส่วนนี้ครับผมก็เลยจะแนะนำว่าใครที่ลงในส่วนของวิเคราะห์แกนไว้นะครับก็แนะนำว่าดองกันไว้ก่อนเนาะและใครที่อยากจะได้ตัวละครน้องธนูแสงที่จะเป็นตัวละครแสงที่ rate การออกค่อนข้างยากมากๆต่อให้ตัวละครน้องเนี่ยจะมีตู้ Pick Up ของตัวเขาก็ตามครับแต่การสุ่มเนี่ยใช้เพชรที่ค่อนข้างสูงและมันเป็นการมาแบบต่อเนื่องกับตู้ตัวละครน้องไอรี่นะครับซึ่งมันโอกาสที่จะออกอะมันยากไงทุกคนเนี่ยผมก็เลยแนะนำว่าถ้าใครมีแบบไปเลือกตัวละครแสงมืดนะครับหรือว่าใบสุ่มอย่างเงี้ยอาจจะเก็บกันไว้ก่อนก็ได้ครับแล้วก็หลังจากตู้ตัวละครธนูแสงจบไปแล้วเนี่ยน้องก็จะเด้งเข้ามาในกล่องนี้ทันทีและเพื่อนๆก็สามารถสุ่มตัวละครน้องโดยที่มีอัตราการออกเนี่ยเฉลี่ยกับอีกสองตัวละครนะครับก็ทำให้เราน่าจะมีโอกาสได้รับตัวละครน้องเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นและนอกจากนี้ครับหลังจากตู้ตัวละครจบนะครับเห็นไหมแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีการปรากฏตัวเช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้องเซียหรือว่าเฟรย่าก็ตามครับบางคนเนี่ยเลือกที่จะปั้นก่อนหน้านี้จนสุดนะครับแล้วพอมาปุ๊บอ่ะน้องปรากฏตัวในส่วนนี้ด้วยนะครับกลายเป็นว่าแบบใช้เพชรในช่วงนั้นหมดเยอะเกินไปนั่นเองใบ random ก็มีนะครับเห็นไหมก็จะมีน้องเซียกับเฟรย่านะครับหรือใครจากได้น้องไอรี่นะครับสำหรับคนที่มีเพชรไม่พอหรือว่างบประมาณไม่พอนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยโดนการันตีค่อนข้างเยอะแล้วผมก็โดนทุกรอบนะครับตอนนี้ผมปั้นมาเป็นในส่วนของระดับ แอล อาร์ แล้วแต่ผมจะยังไม่สุ่มต่อนะครับก็เก็บไว้แค่ระดับ แอล อาร์ ต่อให้ตัวละครน้องเขาจะเก่งมากๆก็ตามครับแต่เราต้องทำการดองเพชรไว้ในตู้ถัดๆไปกันด้วยนะครับอาจจะรอสักพักครับให้ตู้เขาเนี่ยเด้งเข้ามาในส่วนของตู้ถาวรและจากนั้นเราก็มาทำการเลือก wishlist ของตัวละครนะครับเห็นไหมเลือกไว้นะครับเพราะว่าตั๋วของตู้ถาวรเนี่ยตัวเกมแจกค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้มาค่อนข้างง่ายนะครับอันนี้ก็อาจจะรอตรงนั้นก่อนก็ได้ครับหรือแม้กระทั่งเพื่อนๆสามารถสะสมในส่วนของแต้มมิตรภาพได้นะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นการ random แต่ส่วนของแต้มมิตรภาพเนี่ยจะใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อการสุ่ม สิบ ครั้งนะครับ ไม่มี rate การันตีด้วยนะฮะ อันนี้ก็สามารถสุ่มเพื่อวัดดวงได้ ส่วนใหญ่แล้วผมก็สุ่มไม่ออกระดับ เอส อาร์ เลยนะฮะ ใครสุ่มแต้มพันธมิตรแล้วออกเนี่ย คอมเมนต์บอกหน่อยกันนะ อย่างต่อมาครับในส่วนของหัวข้อที่สองนะครับผมนั่นคือการ reroll ที่คุ้มค่า ต้องบอกก่อนเลยครับสำหรับใครที่เลือกจะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ในรอบนี้นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้กลับมาเนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ อันดับแรกเลยนะครับผมก็คือคุณจะได้รับของรางวัลที่เป็นการลงทะเบียนล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ของรางวัลอื่นๆ และแม้กระทั่งของที่มีการอัปเกรดของตัวเกมก็ตามครับที่เป็นอัป patch ใหม่เนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถได้รับกันทุกคนนะครับ นอกจากนี้ครับ item code นะครับของสตรีมเมอร์ทุกท่านยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับเพื่อนๆจะมีตั๋วเขียวในการเริ่มต้นเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามร้อย ใบแน่นอนครับ แต่ต้องบอกก่อนว่ามันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือในส่วนของกิจกรรมสุ่มเนี่ยมันจะแตกต่างจากน้องเซียและก็เฟรย่านะครับก็คือเวลาการสุ่มของตัวละครไอรี่เนี่ยมันจะเป็นการสุ่มในการพัฒนาตัวละครเท่านั้นนะครับมันไม่มีแบบสุ่ม สิบ คืนหนึ่งนะทุกคนก็คือคุณจะต้องสุ่ม สิบ ก็คือ สิบ ไปเลยครับไม่มีการคืน แต่คุณจะได้รับคืนในกรณีที่คุณพัฒนาขั้นตัวละครจากระดับ เอส อาร์ หนึ่งครับขึ้นเป็นในส่วนของระดับ แอล อาร์ นะครับก็จะได้ชุด skin แฟชั่นของน้องแล้วก็ถ้าปลดในส่วนของระดับ แอล อาร์ ห้า ก็จะได้รับชุดของน้องมาในตัวด้วยนั่นเอง แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าตัวละครน้องเป็นตัวละครที่ได้มาและคุ้มค่ามากจริงๆนะครับหลังจากที่ผมได้ลอง test ตัวละครน้องที่เป็นระดับ เอ็ม อาร์ เนี่ยคือสำหรับใครที่แบบปั้นมาได้แค่ สี่ ตัวนะครับหรือว่าสุ่มได้แค่ สี่ ตัวเนี่ยตัวน้องเนี่ยเก่งพอๆกับเฟรย่าที่เป็น แอล อาร์ สาม เลยก็ว่าได้ต่อให้ค่าพลังของเฟรย่าจะมากกว่าของน้องนะครับอันนี้คือผมปั้นน้องขึ้นมา แอล อาร์ เหมือนกันนะค่าพลัง หกหมื่นสามพัน คือแบบตัวน้องเนี่ยแบกได้ดีมากๆ และถ้าเพื่อนๆใช้ plugin แล้วก็ใช้ความสามารถที่เป็น Blossom เนี่ย damage ในส่วนนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆ ส่วนตัวละครเซียกับเฟรย่าถ้าใครอยากได้มาด้วยก็อาจจะไปลุ้นในส่วนของการสุ่มตู้ถาวรนะครับว่าในส่วนของตู้ถาวรเนี่ยก็มีโอกาสออกตัวละครของน้องทั้งสองเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ผมมองว่าก็ค่อนข้างคุ้มเหมือนกันนะฮะอย่างต่อมาครับในหัวข้อที่สามนะครับผมนั่นคือการจัดทีม สาม ทีมนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวเกมนะครับในการไต่ในเรื่องเนาะในส่วนของช่วงเริ่มต้นเนี่ยคุณสามารถปั้นทีมหลักของเพื่อนเลย หนึ่ง ทีมได้นะครับพอมาในส่วนของเฟสที่ สอง จะเป็นช่วงบทที่ประมาณ สิบ จนถึงกระทั่งประมาณ สิบสี่ สิบห้าเนี่ยหรือ สิบหกนี่แหละเขาจะต้องใช้ สอง ทีมในการไต่หลังจากนั้นครับพอมาบทที่ สิบเจ็ด สิบแปด เป็นต้นไปครับเขาจะต้องใช้ สาม ทีม ซึ่งในส่วนของระยะห่างระหว่างแต่ละบทครับมันจะมีระยะเวลาให้เราสามารถปั้นทีม หนึ่ง ทีม สอง และก็ทีม สาม ตามเวลา ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวเกมในตอนนี้ครับยังอัปเดตตัวละครมาได้ไม่เยอะมาก แล้วก็ตัวละครที่เราใช้งานจริงๆ หรือว่าเป็น meta ใน tier สูงจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เยอะ และไม่ได้มีตัวเลือกให้เราเลือกใช้เยอะขนาดนั้น ซึ่งในช่วงแรกครับหลายๆคนที่เล่นในช่วงของเริ่มต้น Day one ตั้งแต่เกม Open Beta เนาะคุณจะได้รับตัวละครที่เป็นธาตุลมนะครับซึ่งบางคนก็จะใช้ตัวเฟรย่าเป็นตัว damage หลักของทีมก็คือเป็นตัวแบกนั่นเอง แล้วก็ตัวละครน้องเซียเนี่ยก็จะเสมือนให้ตัวน้องครับ หลังๆเนี่ยให้น้องเป็นบทบาทเป็นแท้งนะครับเป็นตัวยืนให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเองก็สามารถบิวทีมแบบนี้ได้เช่นเดียวกันครับแล้วก็ในทีมส่วนของทีมสองครับก็จะใช้ในส่วนของแพทริเซียใช่ไหมแต่แพทริเซียเนี่ยตัวน้องเขาเนี่ยในการเคลียร์ด่านมันค่อนข้างยากเมื่อเทียบกับการเคลียร์บอสแพทริเซียเขาจะเก่งกับบอสพอมีไอรี่มาครับทำให้ตัวละครไอรี่เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นในทีมสองได้ดีมากๆครับหาตัวละคร sup หรือว่าแท้งดีๆช่วยน้องเนี่ยก็สามารถเคลียร์ทีมสองได้และในส่วนของทีมที่สามครับคุณก็สามารถใช้ตัวละครแพทริเซียในการเล่นไปก่อนได้นะครับเพราะว่าทีมที่สามเนี่ยเขาจะมีค่าพลังของ monster ที่เราจะต้องที่เราจะต้องเจอเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นถึงเก้าหมื่น นะครับทำให้ทีมสามที่ไม่ต้องเก่งมากเนี่ยก็สามารถเอาชนะไปได้นะครับถ้าใครอยากจะเริ่มต้นใหม่คุณอาจจะปั้นในส่วนของตัวละครไอรี่นะครับให้เป็นทีมหลักแล้วก็ทีมรองอาจจะเป็นในส่วนของธาตุลมนะครับเป็นพวกอ่าเฟรย่าก็ได้ครับหรือว่าแพทริเซียหรือแม้กระทั่งเซียก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากจะเริ่มต้นใหม่ยังไงส่วนถ้าใครแบบเป็นผู้เล่นเก่าอยู่แล้วคุณก็แบ่งทีมตามที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับก็ให้ไอรี่เป็นทีมสองนะครับแล้วก็พวกเซียกับเฟรย่าเนี่ยให้เป็นทีมหนึ่งแล้วก็แพทริเซียเนี่ยให้เป็นทีมสามนั่นเองนะฮะอันนี้คือในกรณีการจัดทีมของเพื่อนๆนะครับผมอย่างต่อมานะครับนั่นคือการบริหารทรัพยากรนะครับสำหรับการบริหารทรัพยากรในการใช้งานครับต้องบอกก่อนว่าแต่ละตัวละครครับเวลาเราพัฒนาเนาะนอกจากจะอัพในส่วนของขั้นตัวละครแล้วยังมีในส่วนของเหรียญตรา skill อุปกรณ์และก็การปรับปรุงนั่นเองซึ่งส่วนทั้งหมดเหล่านี้ครับมันจะช่วยทำให้ตัวละครของเราเนี่ยพัฒนาได้ดีนะครับ damage ได้แรงซึ่งในส่วนนี้ครับเพื่อนๆจะต้องดูก่อนว่าเราจะเลือกอัพอะไรในส่วนของผมนะครับผมจะโฟกัสให้กับตัว damage ของแต่ละทีมเป็นหลักก่อนนะครับถ้าสำหรับทีมหนึ่งเนี่ยผมก็จะลงในส่วนของตัวละครน้องเฟรย่าเป็นหลักเนาะส่วนทีมสองครับผมก็จะลงในส่วนของไอรี่นะครับก็คืออัพ skill เพราะบาง skill เนี่ยเมื่อเราปลดเลเวลที่สูงขึ้นเนี่ย status มันก็จะเพิ่มมากขึ้นอาจจะดูเหมือนไม่ได้เยอะมากครับแต่อย่างน้อยเนี่ยตัวน้องก็จะเป็น ดี พี เอส หลักของทีมนั้นๆไปเลยนะครับก็โฟกัสอัพของตัวน้องเป็นหลักไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาเฉลี่ยอัพในส่วนของตัวละคร support หรือว่าแท้งของแต่ละทีมอุปกรณ์ก็เช่นเดียวกันครับในส่วนนี้ครับอย่าเพิ่งตีบวกอุปกรณ์นะรอให้ได้ตัวอุปกรณ์ที่เป็น เอ็ม อาร์ หนึ่ง เป็นต้นไปครับและเป็นอุปกรณ์ที่มีโบนัสเซตนะครับถ้าเราใส่อุปกรณ์ที่มีโบนัสเซตเนี่ยมันจะมีผลต่อตัวละครซึ่งในตอนนี้เรายังไม่สามารถหาอุปกรณ์ที่เป็นโบนัสเซตแบบครบได้แต่เราสามารถเปลี่ยนได้ในกรณีที่คุณมีชิปในการเปลี่ยนเนาะในส่วนนี้แนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบนะครับเพราะว่าเซตมีให้เราเลือกอยู่ประมาณเจ็ดเซตนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น Attack Def Crit อี พี เอส พี ฟื้นฟูแล้วก็การตัดสินซึ่งแต่ละตัวครับเขาจะใช้เซตที่แตกต่างกันนั่นเองนะฮะเดี๋ยวไว้เราเจาะลึกในส่วนของการเลือกใช้เซตอุปกรณ์ใน part ต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้คือเซตมันยังไม่ครบนั่นเองก็สามารถเฉลี่ยใส่ได้เนาะแล้วเวลาเซตครบเมื่อไหร่เนี่ยเราค่อยมาทำการเสริมพลังของอุปกรณ์นะครับผมเพราะว่าอย่าลืมอะไรนะครับว่าถ้าเสริมครับคุณได้ ซี พี นะครับจาก สี่พัน เป็น หกพัน นะครับเพิ่มมา สองพัน กว่าก็จริงแต่ทองที่คุณจะต้องใช้ในการตีบวกเนี่ยหลักล้านนะครับและนอกจากนั้นคือคุณจะต้องมีวัตถุดิบในการตีบวกที่ เยอะพอสมควรในการอัพแต่ละชิ้นนั่นเอง โอ้โห กว่าจะอัพให้ครบแต่ละทีมแต่ละทีมเนี่ยหมดเยอะพอสมควรครับ คือดองทองให้เยอะกว่านี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาโฟกัสในส่วนระบบตรงนี้ทีหลังก็ยังไม่สายนั่นเองนะครับ ไว้เดี๋ยวไว้ใน part หน้าเนี่ยผมจะมาเจาะในส่วนของอ่าวิธีการฟาร์มเซตอุปกรณ์ แล้วก็การเลือกใช้เซตอุปกรณ์ปั้นพลังตัวละครเนี่ยยังไงให้มัน ซี พี สูงๆนะครับ มันจะทำให้เราสามารถไต่ด่านได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะโอเคครับเพื่อนๆก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้และผมก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะถ้าผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันไปด้วยนะครับไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ